สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของเรานะคะ ผู้จัดการโตเกียวมิวสิคเดินทางพาศิลปินกลับจากงานไปที่ขอนแก่น ช่วงเวลานี้ศิลปินและคนขับรถพักผ่อนกันในรถนะคะ เร็วๆนี้ศิลปินโตเกียวมิวสิคจะได้เดินทางไปแสดงที่ภาคใต้ โรงเหล้าแสงจันทร์นครศรีธรรมราชที่ทางใต้ จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คิวค่ะ ของศิลปินค่ายโตเกียวนะคะ และวันนี้มีงานรับเชิญปฐมบันเทิงศิลป์ที่จังหวัดขอนแก่น พอแสดงเสร็จก็จะพากันพักผ่อนเดินทางต่อวันที่ สามสิบ ตอนเช้าค่ะ ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ เจอกันที่ร้านอีสานอินเตอร์ปิ่นเกล้านะคะ แอดมีคลิปบรรยากาศของผู้จัดการโตเกียวมิวสิคช่วงพักรถอยู่ที่หน้าเซเว่นค่ะ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนไปชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับช่องโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของเราด้วยค่ะ
พี่น้องเข้ามาครับ จอดนอนนะพี่น้อง แต่ข่อยนี่มาท่านไหนนอน นี่จะเป็นสี่ ไป ไปสิฮอดขอนแก่นประมาณเที่ยงหมดเลยพี่น้อง คนขับรถให้ไปนอนนะครับให้ไปนอนเป็นช่วงเวลานอน นอนจากสองสามชั่วโมงจะเดินทางต่อ ก็ เพิ่นนอนโดนแล้วแหละ นะครับเพราะว่าเขาก็ออกมาจากงานประมาณตีสามเกือบตีสี่ นะครับก็เลยเป็นนอนจากสองสามชั่วโมงหกโมงเช้าจะเดินทางต่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับ น้องๆผู้ใดเพิ่นบ่ไหวเพิ่นก็นอนในรถเลยสตาร์ทรถนอนเอา เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวสิมีคิวทางภาคใต้นะครับผม อาจจะได้พบเจอกันแน่นอนนะครับอยู่ที่ โรงเหล้าแสงจันทร์นครศรีธรรมราชนะครับเร็วๆนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ ศิลปินอีสานเฮานี่ ไปน้อยมากนะครับน้อยมาก พี่น้องจะเห็นโตเกียวนะครับหลอดแล่นในภาคใต้ประมาณ เจ็ดแปด คิวพุ่น นะครับ กินวิตามินซี สองสามขวด หน้าใช้ฟิลเตอร์ แล้วถ้ากันนอน ผมนอนมาหลับไหมเลยลงมานั่งเลย นะครับหลังอ่ามณีเฮ้ารับเชิญนะครับเต็มวงนะครับ อยู่เวทีประถมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องเกาะกลางบ้านผือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเท่านี้แหละ นะครับ แสดงที่แล้วห้องกะ ที่พักผ่อนนะครับเดินทางต่อในวันที่สามสิบช่วงเช้านะครับเพื่อกลับเข้ามากรุงเทพต่อนะครับเจอกันแน่นอนครับวันที่สามสิบนะครับ ร้าน อีสานอินเตอร์ปิ่นเกล้านะครับผมก่อนที่เราจะลงไปที่ราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงนะครับพี่น้องครับ เรียกเราก็จะได้ขึ้นรถ โอเค กลับขอนแก่น งานกระโดดคือกบ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ